กลับไปติดตามข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ในช่วงที่สองกันต่อครับ มาดูในส่วนของความคืบหน้าโปงลางคะนองกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ขณะนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวครับ เนื่องจากมีการทำการเรียกนักเตะที่ได้เซ็นสัญญาไว้แล้วนะครับ มาทำการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมทีมตะลุยการแข่งขันฟุตบอล เอ ไอ เอส ลีก ฤดูกาล สองพันสิบห้า ที่จะเริ่มทำการแข่งขันในต้นปีหน้านี้ ในส่วนของโค้ชพันธ์ครับนายสัมพันธ์ เอี่ยมวิไลหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมกาฬสินธุ์ เอฟ ซี นะครับ เปิดเผยต่อทีมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ครับ ถึงกับความเคลื่อนไหวของทีมโปงลางคะนองกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ที่ขณะนี้นะครับมีการเรียกนักเตะที่เซ็นสัญญาไว้แล้ว มาทำการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมตะลุยการแข่งขันฟุตบอล เอ ไอ เอส ลีก ฤดูกาล สองพันสิบห้า
ดีครับแฟนบอล กาฬสินธุ์เอฟซีทุกคนครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้นัดรวมผู้เล่น เพื่อ มาเตรียมความพร้อมเพื่อไปแข่งขันในฤดูกาลหน้า วันแรกมาวันแรกก็โอเคนักเตะก็ มากันพร้อมเพรียงทุกคนตอนนี้ก็ต้องเริ่ม พัฒนาเรื่อง กำลังเรื่องอะไรสิ่งอย่างแล้วค่อยปรับระบบปรับแทคติกค่อยใส่ในทีละนิดเพื่อเตรียมการไปแข่งขันในฤดูหน้าก็ ก็ ฝากพี่น้องชาวกาฬสินธุ์นะถ้า มีโอกาสมาช่วยเชียร์กาฬสินธุ์ชุดนี้ด้วยเพราะปีนี้อาจจะอาจจะหนักกว่าปีที่แล้วพอทางร้อยเอ็ดก็จะลงมา ขอนแก่นก็ลงมา อุดรที่ได้ขึ้นไปกับอุบลแชมป์ลีก เราก็ยังไม่รู้อีกว่าเขาจะได้ไปดิวิชั่นหนึ่งหรือเปล่าฉะนั้นการเตรียมความพร้อมก็ก็ต้องเตรียมกันแต่เนิ่นๆก่อน นะแต่ว่าเรื่องเป้าหมายของผู้ใหญ่ ก็ยังไม่ไม่ชัดเจนเรื่องว่าจะตั้งไว้ระดับที่เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นี่ตอนนี้ก็ต้องอยู่การเรียกผู้เล่นเข้ามาหรือจะมีการเสริมมากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอที่ทางผู้ใหญ่ทางท่านประธานเป็นคนอนุมัติมาเรื่องจริงอย่างแต่ตรงนั้นเรียกมาก็เตรียมความพร้อมไปเรื่อยๆจุดนี้
โดยทางบอร์ดบริหารซึ่งนำโดยนายชานุวัฒน์ วรามิตร ประธานสโมสรฟุตบอลกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ครับ มอบหมายให้เรียกตัวนักเตะชุดเดิม ที่ทำการเซ็นสัญญาไว้แล้วมารวมทีม เพื่อเตรียมความพร้อมของทีม ทำการสู้ศึกแข่งขันฤดูกาล สองพันสิบห้า ซึ่งมีนักเตะเริ่มฝึกซ้อมวันนี้เกือบครบทุกคนแล้ว ยังขาดบางคนที่ยังมีภารกิจครับ และยังมีนักเตะหน้าใหม่จากสโมสรต่างๆ มีการประสานติดต่อเข้ามาขอทดสอบฝีเท้าหลายคนแต่ยังคงต้องรอคำสั่งจากบอร์ดบริหารสโมสรอย่างเป็นทางการอีกครั้ง จึงจะแจ้งได้และก็จะประกาศเปิดคัดตัวนักเตะ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีความสามารถด้านกีฬา โดยเฉพาะฟุตบอลครับ เข้าร่วมทีม ซึ่งในการเปิด ตัดตัวนะครับ แล้วก็คัดตัวทุกๆปีที่ผ่านมา ก็จะเปิดแบบโอเพ่นครับ จะมีทั้งเยาวชนในพื้นที่นักเตะจากสโมสรต่างๆ เข้ามาทดสอบฝีเท้า แต่บอร์ดบริหารยังคงเน้นไปที่เยาวชนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้มีนักเตะกาฬสินธุ์ได้ก้าวเข้าเป็นนักกีฬาอาชีพต่อไปและจะไปเล่นในลีกที่สูงขึ้นในอนาคต สำหรับผลงานของกาฬสินธุ์ เอฟ ซี นะครับฤดูกาล สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมาอยู่อันดับ หก ของตารางคะแนนครับซึ่งฤดูกาล สองพันสิบห้า ที่จะถึงนี้กาฬสินธุ์ เอฟ ซี หวังทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อไปสู่จุดหมายจากดิวิชั่น สอง ไปยังดิวิชั่น หนึ่ง ให้ได้จึงมีการฝากประชาสัมพันธ์นะครับหากมีหน่วยงานห้างร้านใดๆสนใจเข้าร่วมส่งเสริมทีมฟุตบอลกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ครับจะเป็นสปอนเซอร์หลักก็ตามนะครับซึ่งเป็นทีมฟุตบอลตัวแทนจังหวัดกาฬสินธุ์ก็สามารถติดต่อได้ที่คุณฉัตรมงคลหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ สอง ห้า สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ สอง ห้า สอง ห้า ศูนย์ หรือเข้าไปดูข้อมูลที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kalasinnews ดอท คอม ครับ